ฮ่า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 คืออะไรวะเนี่ย ขวัญ อ๋อมีคนบอกขวัญแยกร่าง หัวเราะเหรอ อันนี้แยกร่าง เฮ้ย ทำไมมันชื่อเดียวกัน ไม่ได้แต่งตัวเหมือนกันเลยอ้าวเฮ้ยนี่อ๋อคนละคนคนละคน เพื่อนหัวเราะเพื่อน เฮ้ย มีคนอุ้ม Hi what are you doing เนี่ยต่างชาติอ่ะ เอ้ยต่างชาติตรงไหนวะเนี่ยเว ไอชักว่าวสุดยอดไปเลยหนุ่ม เราเอาเต่ามาเลี้ยงนะขวัญ What do you do เช ได้ เอาเฮ้ย ผมจะดูเขาคุยกัน อ้าวบ้านล็อกบ้านล็อก มีอะไร อยู่ปอไหนกันแง้วครับนี่ แล้วเข้าบ้านไม่ได้ They have a you what เดี๋ยวทำไมพิมพ์งงงงง อยากกินผักบุ้ง เปิดแล้ว ไหนครับ เลี้ยงผมอยู่ไหน <laughs> แล้วก็ออก เอาแล้วก็เข้า คุณฟ้าใสคุณจะตลกเกินไปเปล่า คุณตลกเกินไปแล้ว ไปละ นินจาเต่า <laughs> อย่าตามมา I live in Vietnam แห้ง ฮะเจ๊ขอปักหลักแต่งตัวก่อน ส่วนใหญ่เจอตอนเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง แต่งเสือมะ เสือกระเทย เสือกระเทยเป็นยังไงวะ แล้วแต่ เนี่ยเหรอ เสือกระเทยคือ เอาหมวกเสือมาใส่ ใครป่วนตาดขอให้แม่เองตุยไว ตลาดไทย ๆ เป็นคนไทยหรือต่างชาติค่ะ นี่มีภาษาเกาหลี คน คนไทยดิ นี่มันตลาดไทย คนเกาหลีน่ะ ฟังไม่ออกหรอก เอาบ่ตอบอีก คนไทย อ๋อ ตลาดนี้มีปิ้งกบบ่ครับ บะมี่ครับ เคเลย มีแต่ปิ้งไก่ใส่ออกมาซิมแน่ นี่ตีปิ้งไก่ รสชาติเป็นจังไดท่านได้ซิมอยู่ เดี๋ยวค่อยซิมเบิงเด้อสวบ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  ฮ่าฮ่า รสชาติก็คือไก่หันละ อันนี้เจ้าของร้านป่ะ ใช่ค่ะ ฮ่าฮ่าขอมาขายของด้วยได้ไหมคะ แม่นความอยู่นั่นล่ะ ได้ค่ะ เข้มจัง หน้าคุณเล็กจังค่ะ ว่าสัญญกรรมค่ะ หน้าคุณเล็ก นี่เหรอ โอ้โห หน้าคุณเป็นรูปหัวใจปะเนี่ย ไม่มีหวานใจ มีแต่สนตีน มองอะไร มองอะไรก็ได้ เว้าลาวดีกว่าบ่แม่นมาวันแล้วก็บ่ได้ใจนาง เอาอันนี้มันร้อง อันนี้ร้องเพลงหรือเปล่า แล้วกี่โมงเอ่ย วันแห่ลงนางก็ดักใจนางไว้บ่ได้อู้เหนือก็ได้ สู่เจ้าอู้ได้ก็ อ้าวเงียบเลย <laughs> เจอภาษาเหนือเข้าไป กูเป็นเพื่อนก็ได้ไม่ติดอ่ะไบ V2 ฮะ ไม่มีไร5645 เพื่อนเติมเกมหมดละกูละ เงินกูมี16 บาท จะเติมทำไม กูอยากเติมแต่ไม่มีเงินแดกข้าว เอาไปแดกข้าวเถอะ เศร้า โฉดครับ ทรงเอทรงช่างหล่อตรงไหนแค่ถาม จะมีใครตอบหรือไม่ครับ ไม่หล่อเพราะมันเบียว โอ้ พี่ชอบเกย์ไหมครับ คนนี้ชื่อแอมเกย์ ได้หมด ไอคิดแคท คุณด่าโกโจเหรอ จริงเหรอ จีบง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 เดี๋ยวมาแป๊บนะ โอเคครับ ตลาดนัดวันอาทิตย์ บ้านที่ 15 มีโรงเรียน โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสุโขทัย อุ้ยคนยังเยอะ มากกว่าหนึ่ง สมัครครับ เดี๋ยวครูมานะคะ มาสมัคร ค่ะ วิชาประวัติศาสตร์ เดี๋ยวแล้วครูจะไปไหน สอนเต่าที เต่าอยากฉลาด มาแล้วมาแล้วมาแล้วครูออนิว คนที่จะเป็นหัวหน้าห้องคือ เธออายุเท่าไหร่เหรอไม่ฟังอาจารย์เลย ผมเองครับจารย์ นี่เต่าจะเป็นหัวหน้า11 อันนั้นเขาคุยกันอ่ะอาจารย์ ครูเลือกเอง เอาเลือกผมเลือกผม ผมเป็นเต่าเลยเนาะ ส่วนนายคนนี้เห็นมาถือกล้องนานแล้วเนี่ยปอนอะไรเนี่ยปอนกาวจัดกำลังถ่ายแบบอะไรนะถ่ายการเรียนการสอนอยู่ คำพูดแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เอาทำไมครับจารย์เต่าไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ โฟกัสเป็นหัวหน้าห้องค่ะ คนนี้ครับโฟกัส11ใบได้โปรดให้เขาเป็นให้ใครเป็นนายนายอยู่ข้างเราปะหนูได้ไหมคะอาจารย์ มาโรงเรียน ว้าวรองหัวหน้าห้องคือ ผมเค เยี่ยม เต่า นะในที่สุดเราเป็นรองก็ได้วะ สอนเลยสอนเลย เดี๋ยวนี้ผมจะพยายามเร่งอาจารย์นะเร่งครูให้สอน หนูขอลาออกค่ะ ออกอะไรยังไม่ทันเรียนเลย ลาออกก็เรื่องของเธอ ผมมนุษย์ไม่มีความอดทน เอาเว้ยโฟกัสมันยังหนีอ่ะหุบปากซะเต่า <laughs> หุบแล้วอันนี้ใช้นิ้วพิมพ์ สมัครเรียนหน่อยครับตืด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  <laughs> เฮ้ยเขาด่าผมแล้วเขาร้อนเขาร้อน ไม่ทันแล้วครูออกแล้วนะ อะไรครูยังไม่สอนเลย bye bye
หายตัว
มนุษย์ไม่รับผิดชอบในหน้าที่ งงฮะโรงเรียนนี่บอกแล้วโรงเรียนเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าไม่แน่จริงอย่าเปิดโรงเรียน เต่าอายุกี่ขวบ 2 ขวบ เฮ้ยเขายังคุยกับเราอ่ะมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่แหละ ใช่เลย เอาดีๆเต่าหนี หนีอะไรคุณจะอุ้มผมอ่ะ เอ้ามันแก้แล้วเหรอเดินแบบนี้โอ้จบละ อ้าว <laughs> กิ้งเหมือนกันนี่หว่า เป็นไงเพื่อน เราพานายมาน้ำพุอะไรวะน่ะ เปล่าเราแค่พานายมาชมน้ำพุไว้ชุบปุ๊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 บ เอ้ากดไม่ทัน สุขสันต์วันเกิดน้องเค้ก บ้านเล็กที่ 12 ขายส้มตำ มีตำอย่างแซ่บๆในจอ ติมเขาอยู่นู่น อ้าว กลายเป็นคนนี้ มีตำอย่างแซ่บๆแน่ตำปูปลาคัส อ้าวเอ้ยไม่ใช่แม่ค้าแล้วเมื่อกี้ไปยืนตรงนั้นอะ น้องสิเอาผัวไม่เห็นใหญ่กว่า ร้านขายไอศครีม มีไอติมรสผักบุ้งไหมครับ มีค่ะ เอามาหนึ่งครับ เอ๊บ นี่ค่ะ เอารสช็อกโกแลตหนึ่งจ่ายตังค์นี่ค่ะ เต่าจะไปมีตังค์ได้ไง เอาไอติมรสโปรตีนครับ สวัสดีค่ะ คะคือผมต้องมาเอียงจอดูเพราะว่าใครที่ทำร้านไอติมข้อความมันบังอ่ะรถอ่ะ จ่ายมา เขามีตังค์ไงพวกเนี้ยก็พวกคุณต้องมีตังค์อยู่แล้วคุณเป็นคนอ่ะ ผมเป็นเต่า เป็นเต่าอ่ะมีแค่กระดองแต่คนที่ผมอยากครอบครองอ่ะมีแค่คุณ รับลูกกำพร้าบ้านที่16รับเลี้ยงลูกกำพร้าโสดพ่อ
รับเต่ากำพร้าไหมครับ
คนไหนรับเนี่ย คนไหนครับอ๋อนี่เอาคำว่าโสดพ่อออกได้บ่นัดแฟนบีมอ๋อเขาเป็นแฟนกันเหรอสองคนนี้
รับเต่ากำพร้าไหมครับ
รับค่ะเลิกทำงานแล้วไม่รับอ๋อ คนนี้บอกรับผู้ชายบอกไม่รับ
รับก็ได้มันน่ารักดีเยี่ยมแต่งตัวดีๆอยู่กับพ่อแม่แต่ไงอ่ะผมเป็นเต่าเธอเราทำงานกู้ภัยเธอใส่ชุดคู่กับเขาได้ไหม
รู้สึกว่าเหมือนคุณยังไม่พร้อมจะรับเลี้ยงใครนะครับเนี่ย คุณดูไม่สนใจกันเลยอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่เมืองเกย์
โรงเรียนประถมเพิ่งเปิดใหม่ สมัครครับ
ไม่เรียนเหรอค่ะครูอ้าวเริ่มมาก็ไม่เรียนเหรอ โรงเรียนนี้จะอยู่รอดหรือไม่
สมัครครับเต่าอยากเรียน
ค่ะง่วงนอนเต่านี่
อะไรจ๊ะ
เปล่าจ้าเต่านินจา
เค
ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารักอ่ะ
ขอบคุณจ้ะจานจะได้เรียนกี่โมง
จานไปไหนแล้ววะ ครูเมย์ เอ้าครูอยู่นี่เหรอมานั่งทำอะไรเนี่ย ผมว่าผมต้องเร่งจานละแบบจี้อ่ะ แบบถามจี้ถามรัวๆไปเลยดีไหมแบบกดดันให้อาจารย์สอนมันมีที่ไหนปกติมีแต่อาจารย์อ่ะจะกดดันให้นักเรียนเรียน ครูสอนแล้วฮาโฟ ไอ้เต่านั่งสิ
เรียกใครอาย
สักหน่อยปะบอ
สักหน่อยปะ
ตืดๆมาสมัครเรียนค่ะอ้าวครูมาแล้วค่ะเฮ้ยครูพอคนมาสมัครรีบมาเลยแต่ไม่สอนเหมือนรับนักเรียนให้มาอันนี้ไงกินค่าเทอม
ครูสอนตอนไหนครับ
ไม่นอนค่ะเพราะว่าเพิ่งเกิดใหม่ อ๋อ ไม่สอนค่ะเพิ่งเปิดใหม่
รอมันเก่าก่อนรอค่อยสอน
ใช่มั้งฮ่า
เป็นครูยังไม่มีความมั่นใจเหรอ
เขียนชื่อบนหัวด้วยนินจา
ใช่มั้งอย่ามั้งสิเอาชัวร์ๆไปเลย เอ๊ะ ใช่
อยู่แบบอิสระไปก่อน
ผมไม่ชอบอิสระผมอยากโดนบังคับ
ได้ถ้าอยากเรียนขึ้นไปนอนนาน ได้ผมจะยอมรอตอนเช้าเลยนะ ว่าเขาจะสอนไหม
2,000 years later.
มันกำลังจะเช้าครับ
เช้าแล้วครู
อยากเรียนหรอ
อยากสิไม่งั้นจะมาสมัครทำไม
<laughs> ครูถามแปลกนะแล้วสุดท้ายเหลือผมคนเดียวอ่ะเดี๋ยวจะสอน
เย่
วิชาอะไรดี
วิชาเต่าบิน
เต่าบินได้แบบไหน
เต่าบินไม่ได้ครับครู
ทำไมเต่าถึงบินไม่ได้ฮ่าบวก
ก็เต่าไม่มีปีกไงครู
วิชาอะไรต่อ
วิชาที่ครูถนัดเลย
1 บวก 1เท่ากับ
4
4 บวก 4
7
เต่าบวกปีกเท่ากับ
เต่าบิน
ขนมบวกเต่าบวกบินเท่ากับ
อร่อย
ออกไปกินไอติมไหม
อยากกินผักบุ้งมากกว่า
เต่าน่ารักจัง
แล้วรักไหม
ไม่มีผักบุ้งมีแอปเปิล
ฮะเปล่าเปล่าครู
รักก็ได้
เออ
คิมิโนโตะฮ่าฮ่าเอาครูแล้วครูไปไหนอ่ะครูปล่อยให้ผมอยู่กับคนนี้เหรอ อ่ะครูทำอะไรอยากไปเที่ยวบ้านนายจังเฮ้ยสาวอยากเที่ยวบ้าน
ได้เลยตามมา
นู่นผมเห็นน้ำอยู่ตรงนู้นพอดี นี่ตามมาตามมา
ถึงแล้วเธอ
นี่แหละบ้านเต่านี่เธอเคยเห็นเต่าว่ายท่านี้เปล่า <laughs> ไปเรียนกัน อ้าว เธอก็อยากเรียนสินะ แต่โรงเรียนนี้น่ะ ครูเขาไม่อยากสอนหรอก
ไอติมร้านครูเมย์
โอ้โห ครูนี่เอาแต่ตังค์นะน่ะ จากตอนแรกรับสมัครนักเรียนเยอะมาก แต่ไม่สอน เอาค่าเทอม อันนี้มาเอาค่าไอติมอีก
โรงเรียนนี้เขาไม่เน้นสอนหรอก ไปหาโรงเรียนอื่นนะ
บ๊ายบาย โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเต่าด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ล็อกนะ